สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ OBEC PLAY นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ เกี่ยวกับการศึกษานะครับ โดยบุคคลที่จะ ใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็ต้อง ลงทะเบียนเข้าใช้นะครับ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนก็ง่าย ๆนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณครูก็จะ สามารถใช้ในการสร้างสื่อการเรียนการสอนได้นะครับ สามารถนำวิดีโอ YouTube เข้ามาใช้ประกอบในการจัดการเรียนการสอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถสร้างแบบทดสอบให้นักเรียน ได้เรียนได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน วิธีการสมัครและวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผมจะแปะลิงก์สมัครนี้นะครับ ไว้ด้านล่างคลิปไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปสมัครใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกสมัครตรงด้านล่างนี้นะครับ หรือจะคลิกที่ไอคอนด้านบนก็ได้นะครับ ไอคอนนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ ให้เราลงทะเบียนเข้าใช้งานก่อนนะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะมีเมนูให้เราเลือกอยู่ 3 เมนูนะครับ ก็คือมีครู มีนักเรียน แล้วก็มีบุคคลทั่วไปนะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถมาเลือกในส่วนของครู ตรงนี้ก็ให้เราใส่ชื่อเข้าไปนะครับ อีเมลครับ กรอกอีเมลของเราเข้าไป อีเมลนี้ก็จะใช้เป็น username ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกรอกอีเมลของเราให้ถูกนะครับ เสร็จแล้วก็จะ ใส่เบอร์โทรเข้าไปครับ ตรงเบอร์โทรก็จะเป็นใช้เป็น password นะครับ เพราะฉะนั้น อีเมลก็จะเป็น username แล้วครับ แล้วก็ password ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ให้เลือกเขตพื้นที่ครับ เราอยู่พื้นที่ไหนก็ให้ใส่เขตพื้นที่นั้นเลยนะครับ ลงทะเบียน ตรงนี้ก็จะขึ้นมาบอกว่า username ก็คืออีเมลนะครับ password ก็คือเบอร์โทรนะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ ในส่วนนี้เราก็จะมาเลือกตรง เลือกโรงเรียนด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่เราเลือกโรงเรียนเสร็จนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงต่อนะครับ ให้เรามาดูที่ไอคอนตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ไอคอน มันก็จะมีเมนูนะครับขึ้นมาหลายเมนูเลยนะครับ ตั้งแต่สร้างบทเรียนนะครับ จัดการ playlist แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนี่เราสามารถมาใส่รูปภาพของเราตรงนี้ได้นะครับ คลิกอัปโหลดรูปภาพตรงนี้ได้ ลิงก์เชิญนักเรียนเข้าสมัครก็ได้นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นออกจากระบบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงสร้างบทเรียนนะครับ คลิกเข้ามาที่สร้างบทเรียน หลังจากที่เราคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างของเราแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะสร้างบทเรียนก็ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ เราจะสร้างเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร สมมติว่าเราจะสร้างคำว่า การจัดทำเว็บแอป ผลการเรียนนะครับ การจัดทำเว็บแอปตรวจสอบผลการเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีวันที่มี ชื่อบทเรียนขึ้นมานะครับ ให้เรามาคลิกที่ตรงแก้ไขครับ ใส่คำอธิบายเข้าไป เสร็จแล้วตรงนี้เราจะมาแทรก YouTube นะครับ ให้เรามาที่ประเภทสื่อ คลิกเข้าไปที่ YouTube คลิกไปที่ YouTube นะครับ นี้ เราจะนำ YouTube ของเราเข้ามานะครับ หรือเราจะนำวิดีโอที่เราใช้ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราต้องการที่จะนำเข้ามา เราก็ไปที่ YouTube นะครับ ให้เราผมก็จะคลิก ลิงก์ที่ด้านบนเลยนะครับ คลิกลิงก์ที่ด้านบน คัดลอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาวางตรงนี้นะครับ แสดงผล หลังจากนั้นให้เราบันทึกสื่อครับ ตรงเลือกภาพปก อันนี้เราก็ไปคลิกเลือกปกของเราเข้ามานะครับ บันทึก แล้วก็กลับหน้าหลักครับ ระดับชั้นนะครับ เราใช้สอนระดับชั้นไหน หรือเราจะใช้ในห้องไหนนะครับ ทุกระดับชั้น เป็นวิชาที่เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ลิงก์เนื้อหาอื่นยังไม่มีนะครับลิงก์แผนก็ยังไม่มีนะครับ เสร็จแล้วเราบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับให้เรามาที่ตัว สร้างเนื้อหาตรงนี้นะครับ บันทึกเสร็จมาที่สร้างเนื้อหา เสร็จแล้วให้เรามาคลิกเผยแพร่ด้วยนะครับ คลิกตรงนี้เปิด โอเคครับเท่านี้ก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับในเรื่องของการจัดทำบทเรียนนะครับ เผยแพร่เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราออกมาดูข้างนอกนะครับ ก็จะปรากฏนะครับ ลิงก์ที่เราลงเมื่อกี้นะครับคือตรงนี้นะครับ สามารถคลิกเข้ามาดูแล้วก็ ศึกษาตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ชื่อของเรานะครับมาดูที่ชื่อของเราก็จะมี วิดีโอ YouTube ขึ้นมานะครับมีการจัดการเรียนการสอน ก็จะเข้ามาสู่บทเรียนนี้นะครับถ้าเรามีบทเรียนอื่นเราก็สามารถแทรกเข้ามานะครับ รวมถึงแบบทดสอบนะครับ ตรงนี้ผมก็จะขอสาธิตให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลองนำไปใช้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ